มาเล่าสู่ท่านฟังเพราะว่าเป็นแนวทางปฏิบัติ และการปฏิบัตินี่เป็นการปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผล ก็ไม่ใช่มรรคผลในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ เป็นสมัยปัจจุบันที่เรายังรู้จักพศอยู่นี่เอง คือว่าเป็นพศถอยหลังจากนี้ไปไม่นานนัก สำหรับปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้จะขอย่อลงให้สั้นที่สุด เพื่อเป็นแนวทางของบรรดาท่านทั้งหลายที่นำไปประพฤติปฏิบัติถ้ายาวเกินไปแล้วก็ฟังมันยุ่งความจริงก็ไม่มีอะไรมาก มันอยู่ที่กำลังใจจริงเท่านั้น คือว่าเราจะจริงกันตอนไหนจริงดีหรือว่าจริงเลว ถ้าเราจริงดีมันก็ได้ดี ถ้าเราจริงเลวมันก็ได้เลวคำว่าสัจจะมันได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งจริงดีแล้วก็จริงเลว และนี่สำหรับปฏิบัติท่านสำหรับท่านผู้เฒ่า ก็คงจะเหมือนกับพวกเรา ว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเลวมาก่อน คนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นพระอรหันต์มาจากท้องพ่อท้องแม่ และคนทุกคนที่เกิดมาในโลกก็ทำทั้งความดีและความชั่วร่วมกัน ไม่ใช่โผล่มาจากท้องแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียทั้งหมด ฟังกันต่อไป เมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมจะขอสรุปทั้งหมด เพราะว่าปฏิปทาของครูบาอาจารย์สมัยนั้น เป็นปฏิปทาที่ไม่งอลูกศิษย์ ไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาลูกศิษย์ แต่จะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูก คือถ้าต้องการแต่คนดี เหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุกันมาก เอาแร่ต่างๆมาผสมกันเข้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทำให้เป็นทองคำ ตามวัดตามวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชอบเล่น เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำได้มันจะเป็นนาคคือมันคล้ายๆกับมีทองผสมกับทองแดง แต่ว่าบางท่านก็สามารถทำเป็นทองคำได้ โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านด้วยกันที่มีความรู้ประเภทนี้ แล้วแต่ละท่านก็ดีเมื่อทำได้แล้วก็ให้เช็คตรวจ เห็นว่าเป็นทองคำแท้จะทำขึ้นมาก็เฉพาะในการสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่นำวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาเศรษฐี ถ้าสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างวัดสร้างวาท่านทำเฉพาะด้านวิหารทาน นอกส่วนอื่นนอกจากนั้นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขาย กำลังใจนักเล่นแปรธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใด ครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้น นักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหาเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์ เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนาคได้จะเป็นทองได้เขาจึงจะเอา ถ้าหากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยงามขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนาคได้เป็นทองได้ท่านก็ไม่ประสงค์ข้อนี้มีประมาณชั้นใด คณะครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่ต้องการคนสักแต่ว่าคน ได้นักปฏิบัติสักแต่ว่าปฏิบัติเป็นเพียงเห็นชาวบ้านเขาทำกันก็จะทำท่านไม่ต้องการ ท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีคือไม่ต้องการที่คนมีความจริงในด้านเลว ฉะนั้นในสมัยที่ท่านผู้เฒ่าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามขอสรุป ตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกครูบาอาจารย์เทศเอาเสียก่อนด่าเอาบ้างว่าเอาบ้าง ทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่าย แต่ว่าเมื่อเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนทั้งหลายบ้านใกล้ๆเขาหาว่าท่านบ้ากว่าจะรู้ว่าดีได้เขาว่าเนียมจะตายเสียแล้ว มารู้กันดีจริงๆคนใกล้ๆในเมื่อหลวงพ่อเนียมตายไปนานแล้ว คนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมด นี่เป็นกฎธรรมดาของพระพระจะดีขนาดไหนก็ตามคนใกล้ไม่ค่อยเห็นความดี มีแต่คนที่เขาอยู่ไกลเท่านั้นจึงจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีก็หมดตายไปแล้ว <coughs> พอตายไปแล้วทำไงก็อ้างที่ว่าฉันเป็นลูกศิษย์ต้นกุฏิฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนใกล้ชิดนี่เป็นเรื่องหลอกลวงโลก สมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านด่าท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เฒ่าคณะของท่านไม่โกรธ วันที่สี่ยังถามว่าเองไม่โกรธหรือ ท่านก็บอกว่าท่านจะโกรธทำไมไอ้โกรธมันเป็นไฟโทสะคิไฟคือโทสะ มันเผาผลาญใจให้ร้อนคนที่มีความโกรธไม่มีความสุขคนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้ หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้ม เพิ่งมีการยิ้มในวันนั้น ยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกมึงด่ากูหรือไง นั่นก็บอกก็ไม่ท่านไม่ได้ด่า แล้วก็ท่านก็ถามว่าที่กูด่ามึงเนี่ยมึงไม่โกรธหรือ ท่านผู้เฒ่าก็ตอบว่าหลวงพ่อไม่ได้ด่าผม หลวงพ่อด่าใครต่อใคร ป้วนเปี้ยนไปหมด พวกผมอยู่นี่หลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยด่าโคตรพ่อโคตรแม่นี่มันเลยผมไปหมดแต่ไม่ถูกผมหรอก ในโคตรพ่อโคตรแม่ของผมท่านจะรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบ หลวงพ่อก็หัวเราะชอบใจ ท่านก็บอกไอ้คนกงเก่านี่มันอย่างนี้นะ ไอ้ครูบาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด้านหูด้านใจด้านด่าเท่าไรก็ไม่เจ็บไอ้ลูกศิษย์ของมันก็เหมือนกันมันคงจะสั่งสอนกันมา เอาถ้าไม่โกรธทนได้เชิญ วันนี้ไปหาข้าในกุฏิ ตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลาย ยามเวลาที่เข้าไปหาท่าน ยามนั้นเรามองกัน ตามบันทึกของท่านผู้เฒ่า ท่านบอกว่าโอ้โหผิดไปถนัด ยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบไปพื้นหนึ่งคล้องคอ เดินไปไม่มีจีวรไม่มีอังสะ ทำท่าเหมือนกับขอประทานอภัยเพราะว่าพระพ่อเนียมท่านเป็นพระที่มีความสำคัญ ที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคนบ้าๆบอๆนั่นเอง แต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทผ้าขี้ริ้วห่อทอง เนื้อแท้น้ำจิตของท่านเหมือนกับเพชรที่ใสเป็นแก้ว เวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแพรวพราวเป็นพระหนุ่มนุ่งสบงทรงจีวรพาดสังฆติ ตะเกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัว แต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงเจ้าพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้ มองดูหน้าท่านกลายเป็นพระหนุ่มผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบสวยสดงดงาม ขณะท่านผู้เฒ่าเข้าไปชักถอยหน้าถอยหลัง ว่าเอ๊ะ นี่หลวงพ่อเนียมใช่หรือไม่ใช่ ในที่สุดท่านก็กวักมือยิ้มบอกมาเถอะใช่ไม่ผิดตัวหรอก อย่าเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉัน ขณะท่านผู้เฒ่าเข้าไปกราบนมัสการพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน ท่านก็เลยบอกว่าไอ้ฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่แน่ที่เขาว่าบ้าบ้าบ้าบอก็ถูก ทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีฉันก็หนุ่มบางทีฉันก็แก่ เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องขันธ์ห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระ สาระที่เราต้องการก็คือธรรม ธรรมส่วนใดที่เธอต้องการ ธรรมส่วนนั้น เธอมีแล้วทุกอย่าง หรือว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด ที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สั่ง แล้วก็คิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจริงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลย ขันธ์ห้าของฉันมันก็เลวมันจะพัง สภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่าง มันหาความดีอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันธ์ห้าเป็นสำคัญ จงอย่ามีความเข้าใจว่าขันธ์ห้ามีความหมาย ขันธ์ห้าไม่เป็นที่พึ่งขันธ์ห้าไม่เป็นสรณะ ขันธ์ห้าไม่เป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุข ขันธ์ห้าเป็นดินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ ขันธ์ห้าไม่จีรังยั่งยืนมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ขอเธอจงอย่าถือความสำคัญของขันธ์ห้าของฉันเป็นประโยชน์ เป็นอันว่า พอเริ่มต้นท่านก็ล่อขันธ์ห้าเข้าเต็มเป่า และจงจำไว้ด้วยว่ามันไม่ใช่แต่ขันธ์ห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันธ์ห้าของเธอก็เหมือนกัน ขันธ์ห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกัน ขันธ์ห้าของสัตว์ก็เหมือนกัน แม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์ มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนในที่สุดมันก็สลายตัว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อนัตตา เอาเข้าแล้ว นั้นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไร ความจริง ท่านผู้เฒ่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้ว พวกเราที่มานี่มาก็อยากฟังอย่างนี้ อยากฟังเรื่องของขันธ์ห้า ว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไง เพื่อเป็นการยืนยันกับคำสั่งสอนของหลวงพ่อปาน เมื่อท่านพูดจบคณะท่านผู้เฒ่าก็กราบนมัสการพระหลวงพ่อขอรับ สิ่งที่ผมต้องการนะหลวงพ่อพูดหมดแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับ เหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม <coughs> สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออรหัตผล อยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นพระอรหันต์กับเขาได้ไหม ท่านก็ยิ้ม ยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถาม ว่าในเวลาใดที่ทำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยังมีครบถ้วน ทั้งพระธรรมและวินัย ในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระอรหันต์ได้หมดทุกคน คณะท่านผู้เฒ่าจึงได้กล่าวนมัสการลงไปอีกครั้งหนึ่งถามว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบารมีใช่ไหมครับ ถ้าบารมีไม่ดีพอก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ท่านตอบว่าบารมีไม่ดีนะไม่มีบารมีทุกบารมีดีหมด เว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีเท่าบารมีเท่านั้นเอาคนแล้ว ก็กราบเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกัน3 คน3 องค์ <coughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ ท่านมองหน้าคนนั้นครั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมองหน้าคนนั้นครั้ง ท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนั่นแหละ ถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็น ก็เลยกราบเรียนถามท่านตามบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไหร่ เขาอยากเป็นเมื่อไรก็เป็นเมื่อนั้น แต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุทธภูมิ คนนี้จะเป็นที่หลังเขา จนกระทั่งจะเปลื้องใจจากพุทธภูมิเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้น แต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่า20 พรรษา สำหรับเจ้าสองคนนั้น เพียงแค่พรรษาที่สองมันก็ได้อรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ แต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่า พระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปฏิสัมภิทาเพราะเขาได้สมาบัติ8กัน ต่อจากนั้นไปก็ขอศึกษา ปฏิปทาเพื่อความเป็นอรหันต์ แต่ก็บอกว่าปฏิปทาเพื่อความเป็นอรหันต์นี่มันไม่มีอะไรจะสอนเธอ เพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด แต่ถ้าว่าอาจารย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของลูกศิษย์ นี่เป็นรายการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึง เขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูก แต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ จะทรงอารมณ์วิปัสสนาญาณคู่กับสมถภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมถภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมด คือทั้งกรรมฐาน40แล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกำลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสูง มิฉะนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่ความสนใจในปฏิปทาส่วนนี้ของเขามีครบ ในด้านวิปัสสนาญาณก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรรคผลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืนยัน แต่ความจริงคำสอนมันนั้นเขาสอนครบ เขาสอนครบทุกอย่าง เมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้การเป็นพระโสดาบันก็ดี การเป็นพระสีทาคานาคาอรหันต์ก็ดี เขาศึกษากันตัวเดียว คือสักกายทิฏฐิ เมื่อตัดสกายทิฏฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ แต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสกายทิฏฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะ ก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณ อันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้ เข้าฌานออกฌานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัว และทำจิตให้ทรงในฌานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัติ8มาแล้ว และก็ศึกษาด้านในปัญญามาแล้ว อย่างนี้เป็นของไม่ยาก ในด้านวิปัสสนาญาณ ใช้กำลังสมาบัติ8เป็นกำลังใหญ่ ทรงใจให้ทรงตัวและถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้ามันเป็นภัยสำหรับเรา มันเป็นวัตถุธาตุที่สร้างแต่ทุกข์สร้างแต่โทษ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข มองดูขันธ์ห้าสิ คือร่างกาย เกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่ มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วย แล้วก็มันก็ยังขืนป่วย เราไม่ต้องการจะเพลียมันก็เพลีย เราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้น ฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตาย ในเมื่อขันธ์ห้ามันมีความเลวทรามอย่างนี้เราจะคบค้าสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไร อันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นพระโสดาบัน ระงับความพอใจในขันธ์ห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอ แล้วทรงศีลให้บริสุทธิ์ ศีลควรทำเป็นศีลานุสติกรรมฐาน ทรงศีลให้เป็นกำลังฌานคำว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศีลตลอดวันตลอดคืน ไม่ยอมให้ศีลบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีทรงฌานลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมาคุยกับแมวศีลทรงตัวใช้ได้ เจอหน้าคนเขาด่าเขาว่าเขานินทาศีลเราไม่หวั่นไหวใช้ได้ น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการคือทรงพระกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌาน คือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติให้ทรงตัว ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ ต้องมานั่งสอนอะไรกัน เว้นไว้แต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พระนิพพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้น ฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้าย ถ้าว่าอย่างนั้น ใช้กำลังแห่งอภิญญาสมาบัติของเธอ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอ แล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้น มันไม่ช้าไม่นาน กำลังสมาบัติ8อภิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเป็นพระอรหันต์ได้ภายใน7วันก็ได้ ภายใน7เดือนก็ได้แต่คำว่า7ปีไม่มี สำหรับคนที่ทรงอภิญญา6และไปสัมภิทายาน อย่างเร็วที่สุดภายใน1เดือนก็ได้ ให้รักษากำลังใจตามนี้ และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอด อาจารย์เองบอกแล้วว่า10 ปีออกจากวัด นั่นอาจารย์เขารู้ เพราะเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้ จะต้องปฏิบัติตัดทางแต่ภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบารมีอื่นเพิ่มเติม เพราะในฐานะเป็นพระโพธิสัตว์ และเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จมรรคผล เป็นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มาก ให้บอกว่าจงจำไว้ว่าพระโสดาบันนั้นไม่มีอะไรกำลังใจที่ทรงเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเว้นไว้แต่ว่าขาดอุปสมานุสติกรรมฐาน กลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแต่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ว่า แกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นมัวไปเล่นสมาบัติกันเพลินไป มัวไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้ จะว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอ้ตัวลูกศิษย์มันก็ไปแค่นั้น ตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธออย่าไปไกลในด้านสาวกภูมิเขายังส่งมานี่ ถามท่านว่าสำหรับพระสกิทาคามีท่านบอกไอ้นี่กูไม่สอนบ่อย สกิทาคามีกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกัน กำลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ แล้วถามถึงอนาคามีมันก็ท่านบอกมันก็ไม่ยาก ในเมื่อเราได้สมาบัติ8ได้ปัญญาสมาบัติก็ใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน ให้ช่ำใจควบกับสกายทิฏฐิ นอกจากเห็นว่าสกปรกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วย แล้วมันสกปรกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจ สำหรับความโกรธความพยาบาทนั้นเวลานี้เราข่มใจได้ด้วยอำนาจของ สมาบัติ8แล้วก็มันไม่หนักอะไรใช้วิปัสสนาญาณคือสกายทิฏฐิโคกเอาไว้ ว่าไอ้คนมันด่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดอย่างนั้นพูดอย่างมันถูกกันแล้ว ด่าเขาก็ด่าขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาอยากจะด่าก็เชิญด่าไปตามใจ เราไม่สะดุ้งสะเทือนคนด่าเขาตกนรกไปเอง แล้วเรามีเมตตาพรหมวิหารสี่นี่มันก็ได้หมดแล้วนี่ว่ากรรมฐาน40เราศึกษาหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอน ต่อไปก็ถามท่านท่านถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไง ถ้าบอกนั่นมันเรื่องขี้ผงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปสิฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติด ในรูปฌานและรูปฌานที่เราได้ว่าเป็นของพิเศษ ถือว่ามันเป็นกำลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้าประหัตประหารกิเลสเท่านั้น และอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทะนงตัวทะนงตนว่าผู้วิเศษนี่ที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัวว่าผู้วิเศษ ได้ปัญญาสมาบัติได้สมาบัติแปดกูดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี้กูเสมอคนนั้น อารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสีย และไอ้ตัวอุทธัจจะคืออารมณ์ที่คิดว่าจะอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานั่นเลิกกันต้องการปณิพานอย่างเดียว เท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชชาความโง่พระอรหันต์มีเท่านี้ เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมาย เอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่านผู้เฒ่ากล่าวว่า อาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรม ใช้เวลาประมาณ1 เดือน ความจริง10 วันเศษท่านก็ไล่กลับแล้วแต่ไปโดนพระดื้อไม่กลับ มาถึงเวลา1 เดือนแต่ว่าช่ำชองนี้แล้วท่านก็ไล่กลับไปอยู่เกะกะวัดกลับไปก็แล้วกันเลี้ยงตัวรอดได้แล้ว อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า นี่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่านี้จะโดยย่อสรุปและเพียงเท่านี้ หากว่าท่านทั้งหลายมีกำลังใจดีแล้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวัน หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายมีความประสงค์อย่างนั้นก็มีผลเช่นนั้นตามที่พ่อเนียมว่า สำหรับมองดูวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่าน พยายามทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นจะนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอัธยาศัย พิจารณาและภาวนากรรมฐานไปตามอัธยาศัยที่ท่านเห็นว่าสมควรจนกว่าท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลา สำหรับเวลานี้ไม่กำหนดให้พอใจเท่าไรทำเท่านั้น จะนั่งจะยืนจะยืนจะเดินก็นอนจะนอนก็ได้ตามอัธยาศัย